สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจากแนวทางของที่ 22 เนาะสำหรับดาวโจนส์คืนนี้ถ้าผลออกเนาะจ้า แนวทางวันที่ 22 เดือน 1 มกราคม 2568 จ้าสำหรับหุ้นดาวโจนส์มื้อนี้คือสิมาสรุปให้มาอธิบายให้แบบง่ายๆเนาะเพราะว่าวันที่ 21 นี่คือไอ้จอยลงไปแล้วผลบ่ออกเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของที่ 18 ที่ผ่านมาจ้ะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเราวันที่ 18 ที่ผ่านมาแนวทางของเราให้ เด่น 8 กับ 9สำหรับผลคือมาบนเนาะบนออก 783 หลัง 70 สำหรับแนวทางของเราเขา 83 ตรงๆจากบนส่วน 70 ผ่านไปของเรามี 80 เข้ามา 70 เนาะสำหรับล่าง สำหรับดาวโจนส์ที่ผ่านมาของวันที่ 18 ก็ตามนี้เลยจะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามเนาะสำหรับวันที่ 22 ถ้าผลออกแอดจอยเสียผลของที่ 21 มาเป็นแนวทางของวันที่ 22นะจ๊ะเพราะว่าวันที่ 21 แอดจอยลงแต่ว่าผลบ่ออกเนาะผลปิดไปสำหรับหุ้นดาวโจนส์ของเฮานะจ๊ะกะ มาตามกันต่อเนาะ ถ้าสิให้เปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนเอาแค่วันที่แค่นั้นเองเนาะ ถ้าวันที่ 22 คือนี่ถ้าผลบ่ออกก็คือ ต้องปล่อยผ่านจ้ะเพราะว่า ถ้าผลสิออกงวดต่อไปก็คือถ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบแล้วจะถ้าสินำแนวทางของที่ 22 ไปเป็นแนวทางของวันถัดไปถ้าผลออกอะสามารถเข้ามารับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ สำหรับดาวโจนส์ของวันที่ 22 ถ้าผลออกแอดจอยก็คือให้เลขเด่นตามนี้เลยเด่น 6 กับ 7 จะวิ่งลูดใส่วิ่งใส่ลูดของเฮามักถ้ามักถ้าชอบก็คือสามารถนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะ เบิร์ดเลขเด่น 66 แล้วก็ 77 เบิร์ดเลขเด่นคือเน้นไปที่ 66สำหรับตัวประกบคู่เด่น 6 วิ่งลูด 6 ดาวโจนส์คืนนี้เน้น จับคู่ไปที่ 6 68 69 60 61 63สำหรับเด่น 7 เด่น 7 วิ่งรูด 7 จับคู่มี 76 คู่เด่น 79 71 72 ตามด้วย 73 สำหรับตัวที่จอยระบายสีคือเป็นตัวเด่นตัวเน้นเนาะ เด่น 6 วิ่งรูด 6 จะเน้นไปที่ 69 60 76 73 เบอร์เลขเด่นก็คือเน้นไปที่เบอร์ 66สำหรับผลหุ้นดาวโจนส์ของวันที่ 22 ก็คือตามนี้เลยจะได้กะรับชมไว้เป็นแนวทางว่าจะถามักถ้าชอบถ้ามีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะจังคอยตามเนาะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจะเพราะว่าหุ้นดาวโจนส์ ผลบอกหลายวันเลยเนาะติดกันเลยเนาะจ้ะ ตามนี้เลยถ้าเกิดวันที่ 22 บอกก็คือตามที่แอดจอยอธิบายไปในเบื้องต้นเลยเนาะ โอเคจ้าจังได้ก็ขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนทุกท่านว่าจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าวันที่21ว่าสิบ่ลงกะจังใดดอก ย่านผลออกก็เลยลงให้คือเก่าอ่ะบ่เสียหายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า